เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่มนะครับ จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้กลางก็ต้องรอ ปัญหาที่จะหมดไปก็คือ safezone dot co นั้น แพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายออนไลน์ที่มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow นะครับ ระบบจะปล่อยเงินให้ผู้ขายเมื่อผู้ซื้อได้ยืนยันได้รับสินค้าแล้ว ง่ายๆ ไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้นสำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์ สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว ฮ่าสวัสดีครับเปีย Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Bleach Soul Resonance นะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาตี bossมายุริห้านะ เป็นทีมวิญญาณพอดีนะครับ ถ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตีอีกบอสหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่า แล้วก็เป็นในส่วน สอง ตัวที่ควรปั้นคุ้มที่สุดบนโลกใบนี้แล้วมีตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่ควรทำจบบทแล้วทำอะไรบ้างหาเพชรรายวันยังไงสำหรับคนที่แบบหาเพชรไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ เอาเรื่อง อ่าเรามาส่วนรายวันก่อนเลยครับ นี่เห็นนะทำตรงนี้ให้หมดเลยครับเนี่ย login เกมรายวัน ใช้พลังงานให้ครบเนี่ยทำเสร็จเนี่ยมันจะได้เพชรอยู่ประมาณเท่าไหร่วะยี่สิบหรือสี่สิบเนี่ยหมีจำไม่ได้แล้วน่าจะได้ยี่สิบนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนกิจกรรมต่างๆ พวกนี้พยายามทำครับ เพราะว่าสุดท้ายทุกอย่างได้เพชรหมดเลย ก็อย่าลืมรีบทำให้หมดด้วยนะครับ แล้วก็ทำอะไรต่อก็ถ้าเป็นหมีก็ทำทุกอย่างที่มีอยู่ทั้งหมดตรงนี้เพราะว่ามันได้อะไรก็ทำไปให้หมดครับ อ่าอย่าลืมส่งด้วยนะครับ ยังไงก็ได้ของรางวัลต่างๆด้วยนะครับ เอาต่อไปเป็นในส่วนสองเอาเอาหมีใช้สามตัวแล้วกันนะที่ที่ปั้นคุ้มสุดเท่าเท่าที่หมีคิดอะแต่ถ้าเกิดจะพูดสองตัวละครที่สามารถลงได้ทุกทีมตอนนี้ก็จะมีในส่วนมีใครบ้างอุราฮาระ
何か私にお手伝いできることは？
คิสึเกะปั้นได้เลยครับโคตรเก่ง ในบรรดาถ้าเปิดกาชาการันตีสามร้อยเลือกไม่รู้จะเลือกใครเลือกเนี่ยอุราฮาระเลยครับเล่นได้ทุกทีมนะ อ่าพอใส่ตามนี้เลยนี่มีเซนฟาดฟันนะครับอัตราคีออฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ทำหกดาวอ๋อเป็นที่สุดก็คืออัตรา critical damage critical charge แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นหมีนะหมีเอาอย่างนั้นหมีเอาแรงๆไปเลยครับ อ่าต่อไปจบไปในส่วนอุราอุราฮาระทำอะไรมีในส่วน buff โจมตีครับถึงหก
何か私にお手伝いできることは？
stack ถ้าใส่การ์ดนะ นี่นี่ต้องใส่อาวุธนี่ครับนี่ นี่เห็นไหมวิญญาณอะดูวิญญาณจะบวกโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหก stack ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ buff หมดเลยนะทุกสายเลยดีมากครับ แล้วก็เป็นในส่วน skill ของเขาเนี่ยถ้าไม่ตายบวก damage critical ค่อนข้างดีมาก damage ก็ค่อนข้างแรงนะครับอุราฮาระเล่นได้ทุกทีมเพราะนั่นเป็นตัวที่คุ้มที่สุดในเกมแล้วมี confirm เลยเพราะว่าเราจะเล่นทีมฟันทะลวงทีมวิญญาณทีมหมัดอุราฮาระสามารถปั้นตัวเดียวจบเลยเพราะฉะนั้นคุ้มสุดแน่นอนอ่ะต่อไปตัวส่วนตัวที่สองนะครับรองลงมาคือลูเคียลูเคียนั้นสามารถลงได้ทุกทีมเพราะว่าเห็นว่า buff โจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวละครทุกเวอร์ชันทุกซีรีส์เลยเป็นตัวสามเป็นตัว สามสิบห้า บาท เอส อาร์ ที่โคตร double เก่งเลยเพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดใครอยากเห็นก็ไปดูที่หมีเล่นทีมแช่สู้กับไอเซนหอสิบห้าได้ลองไปดูก็ได้ครับ แช่ไอถ้าไม่ได้แช่ไอเซนนี่ก็หนักอยู่นะอ๋อ ถ้าอัน ultimate เนี่ย damage แรงมากแล้วก็แช่แข็งรัวๆสี่วิเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้สองอ้าวแล้วก็ใช้ skill สามไปด้วยเนี่ย ทั้ง skill ช่วยต่อสู้เนี่ยแช่สามทีบอสแข็งยาว ก็เลยทำให้อิซึกายะสามารถเล่นง่ายอย่าว่าแต่อิซึกายะเลยไปเล่นกับคู่อิจิโกะก็ได้ จะไปเล่นคู่กับพี่โรนซ่าหรือโยโรอิจิก็ดีไปหมด เพราะนั้นแล้วสองตัวนี้เป็นตัวละครที่ปั้นที่สุดในเกมจริง อ่ะต่อไปตัวละครที่สามแต่ว่ามันเป็นสายของมันนะ แต่ว่าคือจริงๆเพื่อนๆปั้นเป็นทีมใครทีมมันก็จบทุกด่านได้อยู่แล้วอ่ะตัวแรกก็คืออ่าอันนี้คืออันดับสามนะมีให้เอ่ออิซึกายะเพราะว่าเล่นได้ทั้งระยะกลางระยะไกลได้หมดเลยคือเล่นง่ายดี แต่ว่าอิซึกายะเนี่ยถ้าเทียบอิจิโกะเนี่ย damage สู้ไม่ได้นะ แต่ว่าตัวตัวอิซึกายะก็จะยืดหยุ่นกว่าอิซึกายะอิซึกายะแรงไม่แรงอยู่ที่ใส่เนี่ยครับตาประทับให้เป็นหนึ่งสองอ่าต้องมี buff ของอุราฮาระจะแรงจริงแต่ buff โมไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็ลองดูได้มันก็จะเบากว่าเยอะอะอ่าต่อไปตัวอันดับสามตัวที่สองคือคุราสกิอิจิโกะสามารถเล่นจบทุกด่านได้เลยด้วยแค่ท่าฟันแยกของเขาเท่านั้นกดสามทีแล้วก็รอฟิงแล้วก็ฟันถ้าใส่การ์ดก็แยกร่างทั้งหมดสามตัวเลยครับ damage เน้นๆไม่ต้องพูดเยอะอิจิโกะบอกนะแล้วก็ ultimate อิจิโกะเนี่ยเอ่อใส่หน้ากาก horror damage แรงมากน่าจะเป็น ultimate ที่แรงสุดในเกมแต่ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คืออิจิโกะมันต้องเข้าแลกนะตามฉบับการ์ตูนเลยแบบแลกเนื้อจริงๆแบบเอ่อเรียกได้ว่าลูกผู้ชายอ่ะยืนค้ำหน้าเลยก็คือว่าตัวอิจิโกะเนี่ยก็คือเราอาจจะต้องมีแต่การหลบ footwork ค่อนข้างดีทั้งบล็อกทั้งอะไรต้องใช้ฝีมือในการเล่นค่อนข้างสูงกว่าอิซึกายะเปิดบังไคบินยิงไกลได้เลยครับสบายฝุดๆเลยก็จบไปในส่วนสามตัวที่หมีว่าปั้นแล้วคุ้มไอ้สี่ตัวดิที่ปั้นนี่คุ้มที่สุดคุ้มที่สุดของหมีหมีให้อุราฮาระเพราะลงในทุกทีมรองมาคือลูเคียจริงๆให้ลูเคียที่หนึ่งด้วยนะแต่ว่าเกรงใจเดเออสาวกเอออุราฮาระเยอะกว่าเดี๋ยวกูโดนด่าอีกไม่อะไรอันนี้แต่พูดตามจริงคือสองตัวนี้คือไอ้นี่แหละครับคือที่สุดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตมันจะมี buff ของแต่ละสายที่ดีกว่าอุราฮาระแต่ว่าอย่างที่บอกไงว่าทุกคนก็ไม่สามารถเก็บในทุกตัวหรอกถูกไหมอย่างมากเราเก็บสายโจมตียุทธศาสตร์สายโจมตีอย่างจิตวิญเอ่อสายสปิริตอย่างสายวิญญาณที่ไม่ควรพลาดคืออิซึกายะเพราะตอนนี้ยังไม่มีตัวสายโจมตีวิญญาณที่มาสักตัวเลยครับไอเซนเป็นสายยุทธศาสตร์สายเดียวกับลูเคียนะไม่ใช่สายโจมตีบางคนอาจจะคิดว่าป่าไอเซนต้องเป็นสายไม่ใช่นะป่าไอเซนไม่ใช่สายโจมตีถ้าเขาไม่เปลี่ยนลีกหรืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ปั้นแต่ตัวที่เราลงทุกคอนเทนต์ดีกว่าจะดีกว่าเพราะว่าเกมนี้เห็นป่ะเราต้องอัพ skill อะดูลูเคียเหมียงอัพไม่เสร็จเลยนะสิบสอง <laughs> ทั้งสตีน่าเกมนี้มันจำกัดนะยังอัพไปครบเลยเนี่ยกำลังพยายามอยู่แล้วก็อัพโจมลูเคียต้องเป็นตัวละครที่ควรอัพทุก skill เลยครับมันดีดีทุกอย่างเลยแต่ปัดไม่ต้องก็ได้มั้งส่วนใหญ่ปัดหมีจะไปสลับอิซึกายะมากกว่าเพราะมันได้อัตราคิ อ่ะจบไปในส่วนสี่ตัวที่หมีว่าปั้นแล้วคุ้มที่สุดในเกมนะก็คือเอาง่ายๆถ้าอ่าตัว sup อ้าวตัวยุทธศาสตร์เรามีสองตัวก็ลงได้ทุกทีมถูกไหมแต่ว่าตัว damage เราก็ต้องมีด้วยถูกไหมถ้าไม่มี damage หลักๆมันก็มันก็ผ่านยากไงก็จะเป็น damage หลักก็จะเป็นแต่ละสายก็เพื่อนๆเลือกเอาอย่างอิจิโกะหรือว่าอิซึกายะแต่อย่างที่หมีบอกอิซึเอ่ออิจิโกะออกไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เข้าตู้หลักอย่างที่บางคนบอกด้วยคือต้องเข้าใจว่าตู้ limited ครับตู้ limited มันคือตู้ที่ออกแล้วออกเลย แต่ว่าอย่างที่บอกแหละเดี๋ยวอนาคตเขาอาจจะเอาวนเข้ามาแต่ว่าโอ้โหตอนนี้คิวที่ตัวละครที่เข้ามานี่หกตัวเลยนะเพราะฉะนั้นกว่าจะวนมาอิจิโกะบางไคอีกรอบนึงดีไม่ดีอาจจะไม่เปิดแล้วเพราะว่าอ้าวถ้าหมีจะไปเปิดอิจิโกะบางไคหมีไปเปิดเอ่ออิจิโกะร่าง Horror ไม่ดีกว่าหรอเก่งกว่าเยอะเลยนะคือถ้าอ้างอิงตามการ์ตูนที่มันตกเอ่อโอคิโอร่าหลังหักเลยนะใช่ปะแล้วก็หลังจากร่างนั้นเสร็จอนาคตก็ต้องเป็นร่างอิจิโกะร่างโซ่ใช่ปะไอ้ที่มือมือมันพันโซ่อะที่ร่างมันเป็นนินจาที่สู้ไอเซนอะเออแล้วต่อไปตัวสุดท้ายอิจิโกะก็น่าจะเป็นร่างพันปีที่ตอนสู้กับยูฮาบันในช่วงจบนะครับอิจิโกะพระเอกไงร่างมันเยอะร่างมันเยอะตัวขายอะไรอย่างเงี้ยคงไม่มีใครอยากจะวนกลับไปเปิดอิจิโกะแล้วแหละบางใครถูกไหมเพราะว่าไปเปิดตัวใหม่ก็ต้องเก่งกว่าตัวเก่าตามตามฉบับเกมมือถืออยู่แล้วครับอ่ะจบไปในส่วนสี่ตัวที่ปั้นที่คุ้มที่สุดคืออันดับหนึ่งฮุราฮาร่ารองมาลูเคียอันดับสามอันดับสามมีให้อิซึกายะนะอันดับสี่มีให้อิจิโกะทำไมให้อิซึกายะเพราะว่าอิซึกายะเล่นได้ทุกระยะมีก็ต้องเอาตัวที่เล่นได้ทุกระยะถูกไหมเอาสมมุติอนาคตเอาเอาเอาแบบหอก็ได้ตอนนี้สิบห้าถ้าใครเล่นจะรู้ว่ามอนกับบอสตบทีสามสี่ห้าพันนะไอเซนถ้าไม่ตายที่หายทีเป็นหมื่นนะแต่เนื่องจากว่าหมีเล่นทีมวิญญาณเด้งเลือดมันเด้งเรื่อยๆไงมันก็สบายไงใช่ปะล่ะแต่อนาคตมันก็ต้องมีที่เก่งกว่านั้นใช่ปะอาจจะมีบอสตบเราทีเดียวหมื่นหนึ่งสองหมื่นทีเดียวตายเลยอนาคตหมีพูดถูกไหมอ่าก็นั่นแหละครับก็ต้องลองเลือกสรรดูคืออย่างน้อยอ่ะอิซึกายะเปิดบางใครยิงไกลได้เราไม่ต้องเข้าไปแลกไงเออหมีมองหมีมองไกลไหมมองว่าเออยังไงตัวอะไรยิงไกลมันก็ได้เปรียบกว่าอยู่แล้วอะใช่ป่ะถ้าเราเข้าไปแลกได้ครับ damage ถึงแต่มันก็จะมีปัญหาคือเราก็ต้องหลบ footwork ต้องแม่น parry อีกต่างหากใช่ไหมอ่าประมาณนี้แหละครับอ่ะเรียบร้อยแล้วตามตามคำถามใต้คอมเมนต์ที่ถามเลยอ่ะหมีช่วยเต็มที่แล้วอ่ะอยากให้อะไรก็ทำก็ทำหมดครับเอ่อต่อไปเป็นในเรื่องอะไรใช่ไหมครับไอ้พวกนี้เคยทำไกด์หมดแล้วอ่ะเออลองไปดูได้นะครับอ่ะต่อไปตัวที่ยังไม่ทำกะขอเชิญเข้าร่วมเอ่อเดี๋ยวขอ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 โทษนะครับหมีอัดอัดอยู่นะครับขอบคุณมากครับอุตส่าห์เชิญเอ่ออ่ะเดี๋ยวเราไปส่วนมายูริก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เคนปาจิเพราะว่าเป็นบอสใหม่นะครับซึ่งแน่นอนว่ามายูริเราเล่นเป็นทีมสายวิญญาณเห็นไหมเป็นเอ่อสีฟ้าเนี่ยเราจะได้โบนัส damage นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเล่นสายทะลวงเห็นปะต้องเป็นซาราคิแต่ว่าเดี๋ยวหมีก็เอาสายวิญญาณตบซาราคิพวกนี้แหละเดี๋ยวรอก่อนอ่ะเดี๋ยวเราส่วนมายูริมายูริไม่มีอะไรเลยคือตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเรียกเนลออกมาก็กระทืบเนล เสร็จแล้วก็มายุริมันก็จะออกมาก็ฆ่ามันแค่นั้นนะมีว่ามันง่ายกว่าอุราฮาระเยอะเลยนะอุราฮาระอ่ะเอออุรานี่โคตรดูครับ
観念しろ。
เฮ้ยโอ้โหมันขึ้นมาจะจะจิกหัวเราอยู่แล้ว
逃がさぬ。
บอยสเกียอืม
観念しろ。
แช่ไปครับยูริมาโล
染めの舞。突きしろ。逃がさぬ。観念しろ。
อันนี้ถ้าเกิดสมมติเราฆ่ามันแช่อย่างเงี้ยก่อนถ้าเกิดมันตายมันก็จะไม่เรียกเนมครับผมอ่ะเห็นนะอันนี้ถ้าเกิดเราฆ่าทันมันก็ไม่เรียกเนมครับอันนี้เป็นการประหยัดเวลาดีที่สุดอุ้ยเหี้ยโอ้โหไม่น่าเลยไปโฮลิมารุเก้าล้านไปเปี้ยงมันก็ไม่ตายดิไม่เป็นไรครับตอนนี้ไปอยู่นะครับเรียบร้อยโอเคอันนี้จะไวสุดของหมีแล้วทำได้แค่นี้แหละก็คือถ้าเกิดใครอยากเอาเวลาให้ไวกว่านี้อันนี้บอกได้เลยว่าต้องทำให้โอ้โหขัดติ๊ดเดียวเท่านั้นเองโอ้เออไม่เป็นไรหมีทำดีที่สุดแล้วก็ถ้าเกิดสมมติเผื่อใครอยากจะได้คะแนนที่ดีเนี่ยอันนี้บอกได้เลยว่าพยายามแช่แข็งอ่ะเออมายูมิเนี่ยให้มันเรียกไม่ไม่ให้มันเรียกเนมมันจะสิบสามหลอกมันจะเรียกเนมหน่อยมาสังเกตตะกี้หมีแข็งได้หมดเลยมันก็เลยไม่ได้เล่นก็แค่นี้แหละครับถ้าเกิดสมมุติเนมเรียกเนี่ยเราจะเสียเวลาเพราะเราต้องฆ่าสองตัวไงก็ประมาณนี้แหละครับ